วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในมุมมองมหทรรศน์ของจักรวาล เส้นทางการเคลื่อนไหวของเต๋าธรรมชาติ มีความโค้งงอ กาลเทศะและแสงสว่างล้วนมีความโค้งงอ ผู้ที่ฝึกปฏิบัติตามเต๋าต้องมีความโค้งงอจึงจะสมบูรณ์ เช่นนี้พลังชีวิตจึงจะไร้อุปสรรค ปลดปล่อยพลังชีวิตได้เต็มที่ ท้ายที่สุดความเที่ยงตรงมากคล้ายคดงอ จึงก้าวเดินไปข้างหน้าได้สำเร็จ ในการทำงานและการปฏิบัติตน ต้องทำตนเองให้ว่าง เมื่ออยู่ต่อหน้าผลประโยชน์ ต้องค้อมตัวเองลง สร้างความสำเร็จให้ผู้อื่น ต้องไม่เห็นแก่ตัว จึงจะสร้างความสำเร็จให้ส่วนรวมได้ อรุณสวัสดิ์ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ สี่สิบสี่ และคำอำนวยพรในเดือนแห่งพลัง ชื่อเสียง ผลประโยชน์ และความโลภ คือต้นตอแห่งโศกนาฏกรรมทั้งปวงของมนุษย์ สามจุดสาม ชื่อเสียง ผลประโยชน์ และความโลภ คือต้นตอแห่งโศกนาฏกรรมทั้งปวงของมนุษย์ บนโลกใบนี้ นอกจากมนุษย์แล้ว สิ่งมีชีวิตอื่นๆ แทบไม่อาจมีปฏิกิริยาต่อโลกธรรมชาติ ดังนั้นจึงไม่ก่อเกิดการคุกคามต่อโฉมหน้าดั้งเดิมของโลก และสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนโลก ส่วนมนุษย์ย่อมมีความแตกต่างกันไป จิตสำนึกของมนุษย์ได้เจริญขึ้นในระดับสูง โดยเฉพาะในยุคสมัยนี้ เทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ได้ก้าวสู่จุดสูงสุด ทำให้มนุษย์มีความสามารถดัดแปลงธรรมชาตินับวันมากยิ่งขึ้น แต่การดัดแปลงธรรมชาตินี้มีเป้าหมายเพื่อเติมเต็มความทะยานอยากของมนุษย์ ดังนั้นจึงทำลายสัญญาชีวิตที่มนุษย์ต้องมีความเสมอภาคและอยู่ร่วมกับสรรพสิ่ง ด้วยเหตุนี้ยิ่งมนุษย์บุกรุกธรรมชาติยิ่งมากเท่าไหร่ จะมีแรงปฏิกิริยาต่อตนเองก็มากยิ่งขึ้นด้วย ดังนั้นเราพบว่าภูมิอากาศบนโลกเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน เกิดภัยธรรมชาติรุนแรง นับวันยิ่งถี่มากขึ้น พืชและสัตว์สูญพันธุ์ สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม สนามแม่เหล็กโลกเปลี่ยนแปลง โลกซึ่งเป็นองค์ชีวิตนี้ก็ใกล้จะถึงขีดจำกัดที่จะพังทลายแล้ว และบรรดาภัยธรรมชาติและภัยที่เกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์นี้ แท้ที่จริงแล้วคือธรรมชาติได้กล่าวคำเตือนสุดท้ายต่อมนุษย์ มูลเหตุในที่นี้เป็นปัญหาที่เกิดจากจิตสำนึกของมนุษย์ หนึ่ง ความสัมพันธ์ทั้งมวลระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติไม่ถูกต้อง สอง ความสัมพันธ์ทั่วทั้งระบบนิเวศของมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆไม่ถูกต้อง สาม บนพื้นฐานความผิดพลาดจากสองข้อที่กล่าวมาข้างต้น มนุษย์ถูกความทะยานอยากล่อตาล่อใจให้เห็นแก่ตัวนับวันมากยิ่งขึ้น เมื่อจิตสำนึกของมนุษย์เดินเข้าสู่ทางตันแล้ว แต่ยังไม่รู้ตัวโดยสิ้นเชิง โศกนาฏกรรมของเราจึงได้เริ่มขึ้นอย่างแท้จริง บัดนี้ลองย้อนกลับไปดูอีกครั้ง ท่านเหลาจือเตือนเราด้วยเสียงอันดังตั้งแต่ต้นบทว่า ชื่อเสียงกับร่างกายอะไรใกล้ตัว ร่างกายกับทรัพย์สินอะไรสำคัญ ให้เราขบคิดคำถามว่า สูญเสียชีวิตกับลาภยศอะไรให้โทษ อันที่จริงเพื่อให้เราคิดให้ชัดเจนว่า ร่างกายนี้หมายถึงอะไรที่เป็นรูปธรรม หนึ่ง คำว่าร่างกาย หมายถึงร่างกายคน รวมถึงสุขภาพและความปลอดภัย สอง คำว่าร่างกาย หมายถึงชีวิต หรือไม่ก็ความตาย สาม คำว่าร่างกาย หมายถึงคุณค่าในตัวเองของมนุษย์ แต่คำว่าคุณค่าในตัวเองนี้มิได้หมายถึงชื่อเสียงผลประโยชน์ และความสำเร็จทางโลก ถ้าเป็นเช่นนี้ก็คับแคบเกินไป นอกจากนี้ในความหมายแฝงยังซ้ำซ้อนกับชื่อเสียงและทรัพย์สินด้วย ดังนั้นตามตรรกะแล้วไม่อาจเปรียบเทียบกันได้ คำว่าคุณค่าในตัวเอง ประเมินจากมุมมองของพลังงานเต้าเต๋อและส่วนทั้งหมดของจักรวาลว่า ชีวิตนี้สามารถหล่อเลี้ยง เยียวยา ให้แสงสว่าง และเตือนสติชีวิตอื่นได้มากน้อยเพียงใด นี่จึงจะเป็นคุณค่าที่แท้จริง และยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ